ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งเนาะลงกินข้าวกินน้ำของทหารทางฝั่งเหนือเนาะ ได้มีคนเอาคลิปมาเผยแพร่แล้วก็เขียนว่า พาเข้าสามัคคีพะนะแล้วก็ปักหมุดว่าเมืองยอดอูนะก็คืออยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวนั่นแหละนะ ก็มีคลิปวิดีโอมาให้พวกเจ้าเบิ่งนะ ไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
อันนี้เลยอันนี้
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนาะก็มีคนลาวหลายคนเนาะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะทั้งมีทั้งลาวมีทั้งไทยแหละนะ อ่าคอมเมนต์แรกเนาะแล้วว่าสี่สิบปีที่แล้วค่อยจื้อได้ว่าค่อยเคยใช้ชีวิตแบบนี้บ่เคย บ่คิดว่าสิได้เห็นแบบนี้อีกนะ มีคอมเมนต์ต่อมาว่าควรปรับปรุงยุคนี้ยุคใดแล้วนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมา โอ้คักแท้แบบนี้คือตอนปลดปล่อยใหม่ๆเลยเนาะปะนะ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเฮ้ ปลดปล่อยแล้วยังทุกข์กลัวเก่าเนาะพวกสหายปะเฮ็ดเวียกเก้าหลังแล้วบ่นี่นะ เกือบสิบ่มีบ่อนวางอาหารปะนะ มีคอมเมนต์ต่อมาว่าเป็นตาเจ็บ อ่าดากแท้เนาะมาปานข้องงัวคอกควายพะนะแล้วก็มีคอมเมนต์สุดท้ายเนาะแล้วว่า ซ้ำคอกหมูแล้วว่า <laughs> อันนี้นี่นะ ยุคนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วนะ อันที่จริงทรัพยากรอยู่ในประเทศเราต้นไม้ใหญ่ก็มีหลายนะ ถ้าเกิดว่าเอาต้นไม้ใหญ่นั่นนะมาแปรรูป ก็สิได้โรงอาหารแบบงามๆคือชาติอื่นเขานะ คือบ้านเมืองอื่นเขา บ้านเมืองอื่นเขานะสิ่งที่เขาเห็นให้อ่าทหารกินนะ มันจะสบายกว่านี้ได้ แม้แต่ห้องนอนเองนะ ห้องนอนนี่ กระโบต่างอย่างกับห้องกินข้าวนี่แหละ นะมีแต่ว่าเอาฝาไม้กระแตะมาห้อมไว้ เท่านั้นแหละ เขาเอิ้นมาค่ายทหาร มึงแต่ละคนเข้ามาเป็นทหารนะเข้ามาแบบความลำบากเข้ามาด้วยการซื้อจ้างเข้ามาบางคนหันเพื่ออยากเป็นทหาร เพื่ออยากมียศมีเกียรติบ่อนนั้นค่ายทหารนะ กะซ้ำกับข้องหมูอีดีเลยนะซ้ำกับข้องงัวข้อควายดีนะโมต่างอย่างกับอันนี้แหละนะแทนที่จะเอาต้นไม้นั้นอ่าที่ใหญ่ๆที่ขายออกไปให้กับอันชาติอื่นก่อนนะ เอาต้นไม้ใหญ่พวกนั้นมาเฮ็ด โฮงอ่ากินข้าวมาเฮ็ดบ่อนที่ อ่าโฮงห้ามโฮงนอนให้กับทหารเนี่ยให้เขาสุขสบายน้อยๆนึงซะอะ มันจะเป็นหน้าตาของประเทศได้นะ เบิ่งประเทศอื่นกันไหมนะเห็นพยายามเบ้าให้ไทยบ่แม่นว่าเบิ่งไปแหกตาเบิ่งอันไทยหั่น เบิ่งมองกินข้าวกินน้ำเขาดีปานยัง มองอยู่มองนอนเขากะเอาเตียงสองสั้นมาใส่นะ ถึงแม้มันมันบ่สบายแต่มันก็บ่ได้เจ็บตาเจ็บหลังปานนี้นะขนาดนั่งกินข้าวได้นี่พาเข้าสามัคคีนะ <laughs> ก็เลยคิดว่าปานเล่นของเงินน้อยของเด็กน้อยนี่แหละนะ เอาไม้ไผ่มาเรียนใส่ แล้วก็เอามานั่งห้อมมันสิบ่หักปุ๊บลงไปข้างล่างพุ่นบอกนะ อาชีพที่เป็นหน้าตาของประเทศแต่เบิ่งอัน ม่วงอยู่ม่วงกิน เป็นตาหน้าสมเพชได้ได้นะ เพราะว่าชาติอื่นเขา พัฒนาไปเรื่อยๆให้กับองค์กรที่ที่ปกป้องประเทศมันต้องอยู่ดีมีกินหลายกว่านี้นะอ้างว่าปลดปล่อยมันบ่ที่เขามายึดนั้นเขาอ้างว่าปลดปล่อย <laughs> ผ่านมาห้าสิบปีแล้วพวกเจ้ายังอยู่ได้ซ้ำเก่านะบ่เคยพัฒนาไปไสบ่คิดจะพัฒนาไปไสนะ ห้องการบ้านคือกันแต่ละบ้านหั่นนะ บางบ้านเนี่ยโอ้ยอันเดียวกันเลยนะซ้ำกับคอกหมูนะบางทีบ่มีฮอดอันห้องการบ้านก็ต้องไปอาศัยอัน เฮือนนายบ้านนั่นเป็นห้องการบ้านแทนเป็นมองเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแทนสิ่งที่มันเป็นหน้าตาของประเทศนะอย่างเช่นมาค่ายทหารนะ ค่ายตำรวจนี่ดีน้อยหนึ่งนะ ค่ายตำรวจนั่น พอได้หน้าได้ตาอยู่แต่ค่ายทหารเนี่ยโอ้ยนะแห้งอยู่แถวภาคเหนือแห้งหนักนะ ภาคใต้ก็คือกันนะภาคใต้ก็คือกันแถวบ้านหัน คือกันหมดเลยเนาะ มองอยู่มองนอนก็คือเอาไม้ไผ่ล่ะไปตัดเอาไม้ไผ่มาสานกระแตะแล้วก็ มา ปิด ทั้งสองข้างนะ แล้วก็เอาเตียงไม้ไผ่มาใส่ แล้วก็เอาไม้มาตอกใส่เรียบร้อยอ่ะ แล้วก็พยายามบอกทหารพวกนั้นว่าอดทนเด้อเพื่ออนาคต มันเป็นการ อ่าฝึกนะมันเป็นการฝึกความลำบากเป็นเลยอืม ลำบากมันก็ช่วงที่มันลำบากนะ ลำบากในช่วงการฝึก กับเวลาออกสนามฝึกมันก็ต้องเป็นต้องลำบากแต่ในช่วงที่ไม่ได้ฝึกเวลาอยู่เวลากินเวลานอนมันก็ต้องให้สบายหน่อยหนึ่งสบายแผ่นหลังหน่อยหนึ่งนะ บ่แม่นมึงจะเอาจะลำบากกันยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดนะแม่นจะเข้าน้ำกินก็คือกันนะ อาสุผัก <laughs> สูเจียวแหงใจไปสู้กับเขา สูเจียวแหงใจไปต้านกับเขาถ้าเกิดว่ามีการสู้ขึ้นมามีสงครามขึ้นมามีการสู้รบตบมือกันขึ้นมาเจียวแหงใจไปสู้กับเขา ซุปผักมานะ ซุปผักกะบอกกะได้สิ้นมาต้นน้อยๆนี่แหละประมาณนี้แหละเห็นแต่ละคนเอามา กินกันห้าคนมานะแนวใดจิอิ่มแนวใดจิมีแฮง แทนที่จะอ่า มีเงินนะแทนที่จะมีเบี้ยเลี้ยงดีๆมีเงินกินดีๆอาหารกินดีๆนะ บางคนหันใส่เงินเป็นแสนจ้างเขามาเพื่อมากินสุปผักเนี่ยนะอยู่บ่ได้ก็ลาออกไปไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคือเก่า <laughs> เออนะ จุจิเก้าอย่างตั้งแต่ทำอิฐแม่นบ่ล่ะนะ อาชีพที่มีเกียรติแต่บ่มีกิน มีแต่ผักกับผัก แนวใดที่มีเหื่อมีแหง ชาติอื่นเขาเขาเป็นทหารมีเบี้ยเลี้ยงดีๆมีเงินบำนาญดีๆมีอาหารดีๆกินมีโต๊ะดีๆนั่งกินมีระเบียบวินัยในการกิน นะ อันนี้ในบางคลิปนี่อยากนั่งอยู่ใส่กินอยู่ใส่นะ บางทีหอบนั่งกินอยู่ในพื้นซ้ำทั้งๆที่อยู่ในค่ายทหาร บ่มีความเป็นระเบียบบ่มีความที่ว่าอ่าถูกหลักสุขาอนามัยบ่มีความ อ่าสะอาดงามตาทั้งๆที่เป็นอ่าอาชีพที่เป็นหน้าตาของประเทศนะ จ้ะนะนี่คือการบ่ต่างหยังกับคอกหมูคอกงัวคอกควายอย่างที่เขาว่าอีดี ปลดปล่อยมาแล้วห้าสิบปีแทนที่จะพัฒนาไปหลายกว่านี้นะ เพราะว่าเรามีทรัพยากรหลายเด้ถ้าเกิดว่าอยากพัฒนานะ เอามาเฮ็ดจะได้โรงอาหารง่ายๆโรงสะอาดโรงอาหารที่เฮ็ดด้วยไม้ ดูไม้แคนอุ้ยคนเขาจะอิจฉาได้นะ ที่เฮ็ดไปด้วยไม้ไผ่ไม้ป้องไผ่นะโอ้ยมีแต่เขาจิ้หัวควรเอานะ พอเบิ่งสภาพแล้วก็บ่ได้สม <laughs> อาชีพทหารซ้ำนะเอาอดทนต่อไปเด้อนะ อดทนต่อไปให้สุด